หลวงพ่อลีได้สวดบทถอนธรณีสารใหญ่ ได้เติมบทมหาลาภเรียกลาภลงไป หลวงพ่อลีบอกว่าวัตถุมงคลชุดนี้หลวงพ่อลีออกปากนะดีเพราะ ท่านเสกท่านบอกจิต หลวงพ่อว่า ตัวหาย คือนั่งอ่ะพอเวลานั่งเข้าฌานตัวแบบตัวหายตัวท่านหายไปเลยเหลือแต่จิตท่านบอกเลยว่าเนี่ยดี อาจารย์คารวาสพ่อเพชรหรือทุกองค์ที่มาในถ้ำบอกเลยว่าที่นี่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกเยอะ พิธีกรรมในถ้ำ และคนที่อยู่นั่งข้างผมบอกดูดิ พระพุทธยิ้มไหมบอกเฮ้ยทำไมพระพุทธยิ้มหมดในนั้นมีพ่อปู่ นะปู่ครูฤาษี ที่เมื่อวานผมให้ดูว่าเนี่ย คือเป็นรูปพ่อปู่ครูฤาษีที่พ่อเต๋ ผมกล้าพูดนะพ่อเต๋ เจอ แล้วก็มีรูปพ่อปู่ครูเนี่ย นะไม่รู้ว่าพ่อเต๋ทำไว้ที่วัดสามงามหรือเปล่าอันนั้นคือพิธีในถ้ำ แบบเต็มๆในถ้ำแล้ว นะครับมาพิธีในโบสถ์วันนี้ ถามว่าทำไมผมจึงบอกว่าดี อาจารย์เอก สวดบูชานพเคราะห์ชุมนุมเทวดา เดี๋ยวค่อยๆดูภาพเพราะว่า เขาถ่ายทำกันไว้ ก้อนเมฆเป็นรูปพญานาค มาตั้งแต่เช้าเลยครับ ก้อนเมฆที่เป็นรูปพญานาคมาตั้งแต่เช้า แม้กระทั่งตอนพิธีพุทธาภิเษกเดี๋ยวผมให้ดูรูปหนึ่ง นะอันนี้เป็นรูปที่มีคนถ่ายเก็บไว้ได้ แอดมินขอสายชาร์จแบตหน่อย มีคนถ่ายเก็บไว้ได้ นะครับก็คือแน่นอนครับถ้าไปที่เนี่ยคนก็ต้องมองบนท้องฟ้า มีคนถ่ายเก็บไว้ได้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอสายชาร์จแบตก่อน
เสียบเสียบเสียบ
แป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่ไปแล้วเห็นตอนนั้นน่ะทุกคนอยู่ในโบสถ์ ผมบอกว่าตอนนั้นทุกคนอยู่ในโบสถ์ เดี๋ยวนะ เจ้าหนูธนกิจส่งมาในไหน แอดมินถามเจ้าหนู ธนกิจให้ที แล้ว ที่ผมบอกว่าต้องดีคือเป็นพิธีที่หลวงพ่อ ลงมานั่ง เสก อยู่ที่ ศาลาข้างๆโบสถ์ด้วย ผมไม่เห็นภาพหนึ่งเจ้าหนูนอนยังไม่รู้นะ
เขาส่งเป็นอะไรเป็นภาพวิดีโออะ
เป็นภาพถ่ายคือบนท้องฟ้า อ่ะนี่ภาพนี้ นี่ครับ ภาพที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าตอนที่ทุกคนนั่งหลวงพ่อนั่งเสกอยู่ในโบสถ์หมด เห็นไหมฮะ คือมีแสงส่องลงมาแบบนี้เลยเฉพาะตรงจุดตรงนี้ที่เป็นพระอาทิตย์ ครับ ตอนเช้านะครับ มีก้อนเมฆที่เป็นพญานาค นะฮะ ผ่านมาแฟนเพจชี้ให้ดูผมก็ถ่ายเก็บไว้แต่ผมไม่รู้ว่าผมใช้เครื่องไหนถ่ายเก็บไว้การบูชานพเคราะห์วันนี้เป็นอย่างไร คนอยู่ในพิธีรู้ดีคือผมสบายใจแล้วว่าวัตถุมงคลครั้งนี้ผมไปไหว้ในถ้ำผมไปไหว้แปะเซียนผมไหว้ขอคือดีหมด นะครับ นั่นคือหนึ่งอย่างแล้วก็มีทีมงานหลายคนที่มาสัมภาษณ์ เนี่ย สิ่งที่ประทับใจหนึ่ง คนที่บอกว่า พี่โอ๊ต ผมไปมาหลายพิธี ผมไม่เคยเห็น พิธี แบบนี้ อีกคนหนึ่งบอกผมเป็นลูกศิษย์หลายสำนักนะ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นพิธีกรรม แบบนี้ อาจารย์แขกลือสอบอก นะเต็มที่โอ๊ต อาจารย์แขกลือสอเนี่ย นะ เป็นงานของวัดถ้ำขุนแผนเป็นงานของลูกศิษย์ของอาจารย์แขกคือโอ๊ตบางแพอาจารย์แขกเต็มที่ถ้าใครเห็นอาจารย์แขกนั่งเสกในถ้ำจะรู้ อาจารย์แขกไม่ได้นั่งนิ่งเลยครับมือพนมอยู่อย่างนี้ตลอด นะครับ อาจารย์แขกทั้งบริกรรมโอ้โหคือเต็มที่ นะอาจารย์แขกบอกว่าเอางี้ละกันโอ๊ต เหรียญดวงเนี่ย จะเล่าอะไรให้ฟัง อาจารย์แขกบอก เหรียญดวงเนี่ย ผมเล่าว่าคนที่มาในงานเนี่ยที่แขวนเหรียญดวงเนี่ยเกิดอภินิหารอะไรบ้างอาจารย์แขกก็เล่าให้อาจารย์คารวาสฟังด้วยว่าเอางี้ดีกว่าว่ากูจะบอกนะว่าเหรียญดวงเนี่ยนะ คนที่เคยมีตังหลายสิบล้าน ดวงตกขนาดต้องแคะเศษตังใช้ เนี่ยแล้วก็เอาเหรียญดวงเนี่ย ไปแขวนก็จากอาจารย์แขกไว้นี่แหละ ตอนนี้กลับมามีตังหลายสิบล้าน จะเป็นร้อยล้านแล้วก็ซื้อพระครับแล้วก็ซื้อพระแล้วก็เล่นพระ แล้วก็บอกว่าก็เอาพระ อย่างอื่นมาแขวน ดวงก็ตกลงไปอีก จนทุกวันเนี้ย แขวนเหรียญเนี้ย ล้อมเพชร แล้วก็กลับมาดี อาจารย์แขกบอกเหรียญเนี้ย แค่กูนั่งเสกอีกครั้งนั่งจานเองกูยังเห็นเป็นเหรียญเป็นรูปดวงเนี่ยลงไปเลย ทุกคนคุยถึงเรื่องเหรียญดวงอย่างไม่ต้องสงสัย นะครับแต่พิธีวันนี้พิธีเสกเหรียญหลวงพ่อขุนแผนและพระเมฆสิทธิ์ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันรู้สึกถึงพลังอย่างอัศจรรย์ เอาว่า เดี๋ยวคงมีวิดีโอถ่ายทำให้ทุกคนได้เห็น ก็สำหรับคนที่บอกว่าผมเป็นลูกศิษย์หลายสำนักผมไปงานพุทธาภิเษกมาหลายครั้งไม่เคยเป็นแบบนี้ผมอยากจะพูด ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ว่า หัวใจ ของการทำวัตถุมงคล ย้ำอีกครั้งนะครับคือ ทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิตครับ นี่คือหัวใจเลยครับ ธาตุแต่ละอย่างหินดินไม้ ทองเหลือง เงินทองคำไม่มีชีวิต แต่การจะทำให้สิ่งเหล่านี้มีชีวิต มีพลัง มันเกิดจากอะไร ผมให้เพื่อนๆลองใช้สติคิดดู มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากพิธีกรรม มันเกิดจากข้อจำกัดพิธีกรรม และพลังจิตของคนที่สำเร็จวิชานี้แล้วทำได้ ไม่ได้ต่างอะไรกับอาหารครับ ถ้าคุณไม่เตรียมวัตถุดิบ ไม่มีส้มมะขามมันจะเป็นแกงส้มไหม คุณมีส้มมะขามมีวัตถุดิบคุณไม่มีแม่ครัวที่ทำแกงส้มเป็นมันจะเป็นแกงส้มไหม นี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากวัตถุมงคลหัวใจคือทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้เขารวมกันแล้วให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิต โดยการกำหนดธาตุ ในตัวคนเรามีธาตุดินน้ำลมไฟที่เคลื่อนอยู่ เป็นวิญญาณ ฉะนั้น นะ ตำราของถ้ำขุนแผนคือเอาธาตุดินน้ำลมไฟสะกด ให้นิ่งแล้วบรรจุลงไปให้สิ่งนั้นเกิดเป็นชีวิต วัดถ้ำขุนแผนตำราแห่งถ้ำขุนแผน โดนเผา ตำราแห่งถ้ำขุนแผนถูกปิด ทำไมต้องปิดทำไมต้องเผา เพราะเป็นวิชาที่คนเรียนแล้วฝึกจิตคุมธาตุไม่ได้แล้วบ้า นะครับ ในตำราของที่เนี่ย นะครับ ฝึกจิตไม่ได้คุมธาตุไม่ได้แล้วบ้า เป็นสิ่งวิเศษทำได้แล้วเป็นของวิเศษครับ แต่ถ้าคุมธาตุไม่ได้มีผลต่อคนทำมีผลต่อคนฝึก นี่คือสาเหตุที่นะฮะวัดถ้ำขุนแผนตำราแห่งถ้ำขุนแผนนะครับได้ถูกปิดและโดนเผา นะเขาบอกผมว่าโดนเผานะสิ่งที่ผมรู้มาตำราปู่ใจเนี่ยโดนเผา ถามว่าเพราะอะไรอันนี้คือหนึ่งสาเหตุและสอง นะครับถ้าถามถ้ำขุนแผนคือที่ไหนดียังไง เอาง่ายๆครับพ่อเงินบางคลาน มาฝึกวิชาที่นี่พ่อปานคลองด่านมาฝึกวิชาที่นี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมาฝึกวิชาที่นี่ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาฝึกวิชาที่นี่ ปู่ไข่วัดเชิงเลนมาฝึกวิชาที่นี่6 ปีกว่า พ่อโอภาสีมาฝึกวิชาที่นี่พ่อเต๋มาฝึกวิชาที่นี่พ่อเปิ่นมาฝึกวิชาที่นี่ พ่อม่วงบ้านทวนพ่อทาพเนียงแตกมาฝึกวิชาที่นี่หมด ถ้าคิดว่าไม่จริงให้กลับไปศึกษาประวัติของพระเกจิเหล่านี้ ฉะนั้นนะพระเกจิที่มาฝึกกรรมฐานแล้วสะกดธาตุให้เกิดเป็นสิ่งวิเศษได้ จากถ้ำนี้ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำมะระแมงถ้ำตะลุง นะครับถ้ำพุพระถ้ำอะไรแล้วแต่คือในถ้ำในหุบเขาแห่งนี้ถ้าเพื่อนๆขับรถมาเห็นว่าเนี่ยเขาสลับซับซ้อน นะครับอ่ะอันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องที่ผมบอกหัวใจคือวัตถุมงคลนั้น ทำสิ่งที่ นะไม่มีชีวิตให้รวมกันเป็นสิ่งที่มีชีวิต นะเหมือนเอาส้มมะขาม นะครับเอามะละกอนะเอาปลานะครับเอามารวมกันแล้วกลายเป็นแกงส้มนั่นแหละครับก็เหมือนคือการทำวัตถุมงคล อ่ะอันนี้คือหนึ่งเรื่อง เรื่องที่สอง กับคำพูดที่ว่า พระ หัวใจของพระ คือซื้อขายได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกเลยนะ ผมได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าถ้าพระดี ถ้าพระใช้ได้ มีคนอยากเช่าเอาไปใช้ตลอดกาล เหรียญดวง เหรียญเงาะ ขอวัตถุมงคลที่ผมทำ ในวัดถ้ำขุนแผนผมทำนอกวัดถ้ำขุนแผนไม่ได้ เพราะหลวงพ่อบอกว่าในที่เนี้ย เป็นที่ที่ครูบาอาจารย์เขาอยู่ช่วยทำ ผมนั่งกับหลวงพ่อบางทีหลวงพ่อก็พูดมอญบางครั้งหลวงพ่อก็พูดลาว หลวงพ่อบอกว่าบางครั้งข้าก็ไม่ได้ทำ นะเขามาจับมือข้าทำอย่างรุ่นเนี้ยเขามาจับมือกันแย่งกันจับสนุกเลย หลวงพ่อบอกกับผมแบบนี้ผมก็บอกเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับว่าทำไมวัตถุมงคลที่ทำตามตำราแล้วใช้ได้ ผมกลับเป็นคนที่หวงวัตถุมงคลที่ตัวเองสร้างด้วย วันนี้นั่งคุยกับอาจารย์แขกเลย สุดท้ายแล้วอาจารย์แขก กับผมพูดตรงกันว่าสุดท้ายเราก็แขวนพระที่เรารู้พิธีกรรมไง เหมือนคนสมัยก่อนเนี่ย เขาไปพิธีพุทธาภิเษกไหนแล้วเขาเห็นพิธีดีเขาจึงเช่ากลับไปเก็บ ถูกไหมครับ ทุกคนมาเห็นพิธีกรรมเสกนะเต่าเสกเหรียญอะไรก็แล้วแต่คนสมัยก่อนเขาเห็นพิธีกรรมแล้วเขาถึงทำบุญเอาวัตถุมงคลนั้นกลับไปไว้ที่บ้าน แต่ทุกวันนี้ในลัทธิที่บอกว่าพระหัวใจของพระคือซื้อขายได้ แล้วมันขายได้จากอะไรอ่ะขายได้จากการหลอกเขาขายแป๊บเดียวอ่ะ ของขายได้อ่ะของเปลี่ยนเป็นตังได้ของเล่นได้อ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นพระครับนาฬิกาก็ขายได้กระเป๋าก็ขายได้ เก๊ก็ขายได้ ทำยังไงก็ได้ขายได้มันไม่ใช่หัวใจของคำว่าพระเครื่องหัวใจของพระเครื่องคือแท้ ใช้ได้ หัวใจของพระเครื่องคือเอาเงินมาเปลี่ยนพุทธคุณพระ ผมพิสูจน์ได้เห็นว่าถ้าพระดี ไม่ต้องมีใครไปปั่น นะครับไม่ต้องมีใครไปบอกนี่เขาก็นะฮะมีคนอยากได้มีมูลค่าของเขาเอง คุณเห็นไหม ผมเองคือคนที่ทุกวันนี้เหรียญดวงผมไม่เหลือหลวงพ่อบอกว่า เหรียญจะแพงแล้วเองจะไม่เหลือผมก็ไม่เหลือแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเสียดาย ผมยังเช่าเหรียญของผมกับทุกคนทุกวันนี้ก็มีเหรียญดวงก็ต้องมาขายผมก็เช่าแจกฟรีแต่มาเช่าครับหลวงพ่อบอกว่า น้ำเต้าอ่ะ ไม่เหลือแล้ว แอดมินผมขนลุกเลยครับ เพราะอะไรน้ำเต้าหมดเกลี้ยง น้ำเต้าหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย วันนี้ไปไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อบอกน้ำเต้าหมดแล้ว แอดมินผมขนลุกอะน้ำเต้าไม่เหลือพิมพ์อื่นทำไมผมจึงไม่ให้จอง บอกพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้ยังไม่บอกนะวันนี้แอดมินเหนื่อยเดี๋ยวบอกพรุ่งนี้ นะครับฉะนั้นไอ้คำว่าหัวใจของพระต้องขายได้อะผมว่ามันไม่ มันเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ว่ามันไม่ใช่ นะครับ อ่ะโอเคฉะนั้นวันนี้ใครอยากเห็นวัตถุมงคลทั้งหมดที่เสกบ้าง ตอนที่ เสกเสร็จ ผมให้ทุกคนที่มาทำรายการพี่อ้วนไปด้วยใช่ไหม เปิดลัง ทุกลัง ว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้างไม่ได้เสกกล่องเปล่า ทุกลังมีวัตถุมงคลอะไรบ้าง มีใครที่เอาอะไรมาฝากเสกในนี้บ้าง